อ๋อตายไปแล้ว ปู เจ๊มาเนี่ยมาดูปูเนี่ยมาดูปู
ฮะ
เนี่ยดูปูปูตายในน้ำ
ไหน
เนี่ยปู
ไหนปู
นั่นไงนี่ไงรออยู่นั่นน่ะปู
เฮ้ย ใครหลอกมาเนี่ย
ปู
ฮะ
ซิ่งมามันใช่ปูที่ไหนนะมันเป็น ลูกมะพร้าว
กะลามะพร้าว
อาปูโยนเร็วร่อน
อ้าวลูกมะพร้าวเหรอ
ใช่ก็ปากก็เลยงงว่าไหนปูเอาเรือปลามันจะหลับแล้วเนี่ยเห็นไหมมันร้อนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอาดูดิมันมากินข้าวแล้วเห็นไหมมันมากันใหญ่แล้วเห็นไหมร่อนเลย
ล่อน
แค่นี้เลย
อย่าเข้าใกล้นะครับไม่เข้าโอ้โห
โอ้
แปลว่ามันชอบมาก
ใช่
ขอตั้งได้ไหมอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
น้องได้ไหมอ่ะ
เตง
ระวัง
น้องภูอ่ะเขาจะเฟี้ยงขนมปังนะแล้วเขาก็โดนเตงแล้วเตงก็ตกน้ำ
ไม่ตกหรอกไปเถอะ เนี่ยน้อยเขาจะได้กินฮะ
แต่บอกก่อนนะใครตกน้ำไม่ช่วยนะครับ
อันน้อยเขาไม่กินนะโพเดี๋ยวอันนี้ไปให้ที่วัดไม่ชอบกินขนมปัง
บอกแล้วนะ
อันน้อยเขาไม่กิน ร้อนร้อน เอารอดเลย ไป
เราพูดกับพักอยู่เลยนะ มันยิงจะเบิดเลยนะจ๊ะมันยิงเลย
ป้าไม่มีหมวกในรถเนาะ
ปลาตัวใหญ่มาก
โอ้ดูดิ ตัวบิ๊กเลยโอ้โหตัวนี้สวยมาก
โอ้ย ตัวแบบ
ตัวใหญ่กว่าที่วัดอีกอะ
ไม่ตัวใหญ่เหมือนยังกับเป็นปลาโลมา
โอ้
จริง
ปลาลงมาเลยมีเต่าด้วยนะ
ไหนอ่ะ
นู่น เขาลงมาขึ้นเมื่อกี้เขาขึ้นมากินขนมปังแล้ว นั่นไงเต่ามาแล้วลอยมาแล้วเห็นไหม
ไหนโอ้ยมีเต่าจริงด้วยภูอยากเข้าใกล้นะครับเดี๋ยวลื่น
ให้เต่าดิให้น้องเต่าดิ
เฮ้ย
ให้น้องเต่ากินหน่อย
น้องเต่ามาเลย
น้องเต่ามาแล้วเร็วดูวับโอ
น้องเต่าหนึ่งตัว
ตัวใหญ่มาก
้ เต่าเขาจะมากินไม่ทันปลาหรอก
<laughs>
เต่า
โยนเลยโยน ลั่นตาพิดบก
อุ้ยเตงอันนั้นปลาอะไรอ่ะตัวเขาเป็นแบบเออตัวเป็นเขียวๆแบบลายๆอ่ะ
ไม่รู้ว่าตัวเขียวๆใช่ไหม เหมือนปลาชะโดปะ
เต่าน้อย
อุ้ยเกือบโดนเต่าแล้ว
ไปแล้วแต่ว่าไปแล้วโอ้ยแต่ว่ายทันไหมเนี่ยวิ่งก็ช้าว่ายน้ำก็ช้า
เอ้ย
เอาแล้วไปแล้วไปแล้วทันไหมทันไหม ทันไหมทันไหมโอ้ไม่เอาแล้วหนีดีกว่า มีตัวเขียวๆตัวหนึ่งตัวเนี้ย
เออเหมือนแบบเหมือนเป็นพวกปลาช่อนน่ะ
น่าจะเป็นปลาชะโด
เออเออปลาชะโดอุ้ยเต่ามาแล้วเต่ามาแล้ว
มามาแล้วมาแล้วโอ้ยโดนปลากัด
โอ้ย
เอาทันครับทันภูเต่าเอาไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อ้าว มันก็อยากจะกินอยู่นะแต่โดนปลาแย่งน่ะ
โอ้ยตัวใหญ่มาก
นั่นไงตัวเขียวๆเนี่ยเจ๊งเจ๊งนั่นนั่นนั่นนะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเต่ามันอยากกินข้าวเหมือนกันน่ะ โยนไปเลย มันไปเลยครับกิ้วเลย กิ้ว
แป๊บนึง
อยากให้เต่าเหรอ อุ้ยเต่าได้กินจริงด้วยอ่ะ
อ้าว โอ้
ได้กินไปแล้วนิดนึง
ใช่เต่ากินไปหนึ่งคำแล้ว
เรากินไปหนึ่งคำแล้ว อยากให้โตจัง
ไม่เป็นไรไม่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 
น่ะโยนให้เขาดิโอ้โหโยนสักไกลแล้วเต่ามันจะได้กินไหมล่ะ
อาหารมัน
ไม่ใช่มันร่อนไง
นี่เดี๋ยวป้าป๋าให้ดิให้เต่าเองดู ผม อันนี้มันจะกินข้าวหรือว่ามันจะว่ายน้ำหนีปลากันแน่เนี่ย
เต่าเขาจะมาอุ้ยมีสองตัว
อุ้ย อ๋อ เดี๋ยวเอาเม็ดให้เขาไปเนี่ยเม็ด
แต่อย่ายื่นนะไม่กล้ายื่นอ่ะเดี๋ยวกลัวเขา
เม็ด กินไหมเม็ดอ่ะ
อ๋อตรงนี้มีขนมปังอยู่อ๋อเขามากินขนมปัง ภูดูสิเขามาโอ้โห
เออ เห็นไหมเขามากินขนมปังตรงนี้
นี่เขามีสองตัวนะ
โยนตรงนี้ให้เขาชิ้นหนึ่งเดียวแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งอ่ะ แบ่งครึ่งอะครับโทแบ่งชิ้นเล็กๆอ่ะ2 ชิ้นให้เต่าตรงนี้เร็ว
เตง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 จับน้องดีกว่าไม่เอาอ่ะเตง
อ่า ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละโยนตรงนั้นโยนตรงนั้นแหละให้เต่าโอเค2 ชิ้นดิ2 ชิ้น มาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว เนี่ยเขากินแล้วของภูแล้วเนี่ยเห็นไหม
ภูครับพอแล้วครับพอแล้วครับไปขึ้นมาขึ้นมา
เรากำลังอร่อย
พอแล้วครับ
อืม
เก็บขยะไปทิ้งที่รถนะ
เขาไม่กินอันนี้เขาไม่กินเม็ดเล็กกันได้ไง
เออเขากินแต่ขนมปัง
เราเก็บไว้อันนี้ไว้ให้ที่วัดต่อ เต่ามาอีกแล้ว
ไม่ต้องเข้าใกล้มากครับ
เต่ากินไม่ทัน
อยู่แค่นี้พอแล้วนะ
มับ
ยื่นไม่ได้ครับโยนไปเลยครับยื่นแล้วอันตรายหมาให้โยนได้เลยครับ
มับ มับ
ไม่จะให้เต่ากิน
มับเลยอ่ะ
เต่าเขาปากเล็กเขาก็กินทีละนิดทีละหน่อยไงครับ
เอ้ามีเต่าสองตัวน่ารักจัง
ใช่
ปลาแย่งปลาแย่ง
ไม่เป็นไรแบ่งเขาเรียกว่าแบ่งกันกินครับ
เขาแบ่งกันเหรอ
แบ่งกันปลากินด้วยเต่ากินด้วยเขาแบ่งกันเข้าใจไหม
โอ้โห โอ้ย จะได้กินทันไหมเนี่ยเต่าอ่ะนั่นไงงับ
อ่ะไปโอเคนะอ่ะชิ้นสุดท้ายโยนไปเลยครับ
แบ่งไหมแบ่งให้เต่าไหมถ้าแบ่งภูต้องดึงออกมาครับชิ้นเล็กๆครับชิ้นใหญ่เต่าเขากินไม่ได้ครับภู แบ่งชิ้นเล็กๆครับ ถ้าอยากให้เต่าน่ารักกินนะเออชิ้นแค่นั้นนะให้เอาโยนไปโยนไปโยนมาเบาๆเดี๋ยวเต่าหนี
มันโยนยากมันโยนยาก
นั่นแหละชิ้นแค่นั้นพอ
ภูมาหมาว่าภูโยนไปเลยดีกว่าพอแล้วดีกว่า พอก่อน เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาใหม่นะ
แมว
โอเค อ้าวมาแล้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 ว มาแล้วมาแล้วอ้าวเต่า โอ้มี3 ตัวเลยอะภู นี่มีนี่อีกตัวหนึ่ง อ๋อเต่าเขากินเม็ดเล็กๆอยู่งำงำกินอะไรของมันมั่วแล้วนะเต่า
อืม อ่ะไป พอแล้วครับโยนไปแล้วครับไปแล้วครับ
กินให้อิ่ม
โอเค
โอเค
นะตอนนี้มาเลย
อุ้ยมาแล้วภูเขามากินของภูจริงด้วยเงี้ยว
กินอยู่เหมือนกันนะมันกำลังงง
<laughs> เขาอิ่มเขาอิ่ม
เขากำลังงงว่ามันชิ้นมันใหญ่จังอะ
เขาอิ่ม
ว้าย ปลาไปกินแล้วอ่ะ
อ่ะไปละบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายกันหน่อย
ทำไมเขากำลังงง
อ๋อเต่าเขากินเม็ดเล็กนี่โจ เองเต่าเขากินเม็ดเล็กๆนี่ แต่เม็ดเล็กมันไม่ค่อยกินกันนะเต่ามันกินไหมเนี่ย
อ่ะ
มันก็กินอ่ะ
กินไหม
อาหารหมดมันก็กินอ่ะ
ข้าวโพดแม่